คนเดียวอ่ะ แล้วกูมองไม่ติดว่ะ หน่อยเอากูลุกด้วย กูลุกไม่ได้ เอากูลุกที
ไหวไหมคะ
แม่งดูแลกูนิดนึงกูลุกไม่ได้ อะไรอ้อไหนระบุด้วยแอนเอาอ้อไหน จะเอาอ้อไหนเอาสักอ้อเอาอ้อไหน
พรุ่งนี้นะคะประชาสัมพันธ์อีกรอบนะคะ
เฮ้ยอ้อรัตดา อ้อรัตดาอยู่ไหนวะเฮ้ยมาเคลียร์กับแอนก่อนมันมีปัญหาคนชื่ออ้อว่ะ
เรื่องรับประทานอาหารเช้านะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้ 7:30 นะคะถึง 10 โมงนะคะ ตรงจุดที่เรารับเสื้อนะคะ อาหารเช้าสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะสำหรับในคืนนี้นะคะก็รู้สึกว่าเป็นคืนที่มีความสุขแล้วก็ความประทับใจมากๆนะคะที่เพื่อนเพื่อนวชิระ 92/17 เราได้เจอกันนะคะ ห้องนี้จะอยู่ได้ถึงเวลา 5 ทุ่มนะคะ 5 ทุ่ม เขา
15 ทุ่ม
บอกว่า 5 ทุ่มมันเลขอะไรวะเลยไม่
15 ทุ่ม
ตกลงเลขอะไรคะน้อง
15 ทุ่ม
23 นาฬิกา23 นาฬิกานะคะสำหรับช่วงต่อไปเนี่ยก็คือ ให้พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยใครอยากร้องเชิญร้องใครอยากคุยเชิญคุยนะคะใครอยากนอนเชิญนอนค่ะคู่ไหนที่อยากจะรีบเข้าห้องไวๆก็นี่แหละเชิญได้เลยนะคะค่ะสำหรับคืนนี้ ทีมลพบุรีก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ พรุ่งนี้นะคะหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเพื่อนๆอย่ารีบหายตัวกันไปไหนอยากจะขอถ่ายรูปรวมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะก่อนกลับนะคะค่ะ